ขอโอกาส แด่ท่าน ผู้ บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี ท่าน พระเถระ จาก สาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว และ ราชอาณาจักรกัมพูชา ทุกรูป ขอเจริญพรท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด อุบลราชธานี ท่านสุรพันธ์ดิษมาน ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่าน ผู้มีเกียรติ และนิสิตฆราวาสของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตอุบลราชธานีทุกท่าน วันนี้ ถือเป็นวันดี อีกวันหนึ่ง ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี ที่ได้มีโอกาส ในการจัดงานที่เป็นความสำคัญ ก็คือโครงการ การเตรียมพร้อม สู่ประชาคมอาเซียน ที่ถือว่าเป็นนโยบาย ของรัฐ และเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในส่วนของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี มีความตระหนักมั่น ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีความสำคัญ อันสืบเนื่องมาจาก จังหวัดอุบลราชธานีของพวกเรานั้น เป็นจังหวัดที่มีความพิเศษ ก็คือเป็นจังหวัดที่มี อาณาเขต ผืนแผ่นดิน ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน ถึงสองประเทศ คือประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และ ราชอาณาจักรกัมพูชา ดังนั้น การที่จะได้มีความเชื่อมสัมพันธ์กัน ระหว่าง 3 ประเทศ คือไทย สปป.ลาว และ กัมพูชา จะเป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้การที่พวกเราจะได้ มี มิตรไมตรี ยื่นไมตรีต่อกันและกันนั้น ได้เกิดขึ้น นอกจากข้อพิเศษดังกล่าวแล้ว ผืนแผ่นดิน ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ยังเชื่อมต่อไปได้ที่ ประเทศ สังคมนิยมเวียดนามได้อีก นี่คือข้อพิเศษ ที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานีในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ กำกับดูแลเกี่ยวกับเรื่อง การศึกษาในระดับอุดมศึกษาของคณะสงฆ์ในส่วนภูมิภาค จึงได้เห็นความสำคัญ ได้จัดงานนี้ขึ้นมา ส่วนหนึ่ง เพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ อีกส่วนหนึ่ง เพื่อเป็นการที่จะให้ความรู้ แก่ นิสิตทั้งที่เป็นพระสงฆ์สามเณรและที่เป็นฆราวาส ของมหาวิทยาลัย จะได้มีความตื่นตัวว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์นั้น ถือว่าเป็นผู้นำทางด้านแนวความคิด เราในฐานะมหาวิทยาลัยสงฆ์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จึงได้ มีการประสานงาน ส่วนหนึ่ง เป็นการสืบต่อ เจตนารมณ์ของทางจังหวัดอุบลราชธานี ในสมัยของท่านวันชัยสุทธิวรชัย อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ที่ท่านได้ ให้ความสำคัญมาก เกี่ยวกับเรื่อง การเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จนกระทั่ง ท่านเคยได้มอบงบประมาณ ให้ส่วนของวัฒนธรรมจังหวัด ได้ดำเนินการในการจัดโครงการ แล้วไปดำเนินการจัดที่ วัดมณีวนาราม หรือว่าวัดป่าน้อย ซึ่งเป็นวัดของเจ้าคณะจังหวัด การจัดในคราวครั้งนั้น ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จที่น่าพึงพอใจ เพราะอย่างน้อยๆ เราก็ได้มีโอกาสในการรู้ พระเถระ และก็มีการเชื่อมสัมพันธ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าคณะแขวงจำปาสัก หรือท่านเจ้าคณะจังหวัดพระวิหาร ถือว่าตอนนี้ เป็นเนื้อเดียวกัน มองตาก็รู้ใจว่า เราจะทำงานอะไรเพื่อ สังคม สังคมโลกจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ดังนั้นในวาระ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี ได้ดำเนินการในการจัดงานในคราวครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อ เพื่อไม่ให้หยุดนิ่ง จากเดิมที่เราไปตั้งต้นไว้ การมาครั้งนี้ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ถือว่าเป็นก้าวที่สอง เป็นก้าวย่าง ถ้าไปถึงก้าวที่สามนั่นแสดงว่าปีพุทธศักราช 2558 นั่นถือว่าเป็นนโยบายโดยตรงของประชาคมอาเซียน นี่คือความตื่นตัว ของ ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตอุบลราชธานี ได้ติดต่อประสานงานไปที่วัฒนธรรมจังหวัด ไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด แล้วก็ไปส่วนของฝ่ายบ้านเมือง ให้ได้เห็นว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้น มีการเตรียมความพร้อม ในการจัดงานในคราวครั้งนี้ ในกิจกรรมภาคเช้านี้เป็นกิจกรรมที่เป็นการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน โดยเน้น จุดสำคัญก็คือ 1. การนำเสนอทางด้านวิชาการ ก็คือนำเสนอแนวความคิด ว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนา หลังจากที่เราได้มาประชุมกันแล้ว หลังจากที่เราได้มาพบกันแล้ว ก้าวนี้ถือว่าเป็นก้าวที่สองเนี่ย เรา ได้ดำเนินการอะไรเราจะก้าวไปสู่ก้าวที่สามอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนา นั่นเป็นส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องงานทางด้านวิชาการ ในส่วนนิทรรศการ ทางมหาวิทยาลัยได้ขอความร่วมมือ ไปยังท่านพระครูจารุปริยติการ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตอุบลราชธานี ที่ท่านได้มาเรียนที่นี่ เรียนที่ดงบั้งไฟแห่งนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นศิษย์รุ่นพี่ของรุ่นน้องหลายๆรูป ไปทำงานจนกระทั่งประสบผลสำเร็จ นำพาสามเณรตัวน้อยๆซึ่งจะเป็นต้นกล้าที่สำคัญ เป็นรากแก้วที่สำคัญ ของ การคณะสงฆ์ของการพระศาสนา ได้มาให้ความร่วมมือในการจัดนิทรรศการ นี่คือสิ่งที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ดำเนินการเพราะฉะนั้น ในวันนี้ ถือว่าเป็นเวลาที่เป็นมงคลยิ่งแล้ว กระผมอาตมาภาพ จึงขอเปิดโครงการ เตรียมความพร้อม สู่ประชาคมอาเซียน และจะได้ ดำเนินการในการจัดโครงการของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัยวิทยาเขตอุบลราชธานีให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ บารมีธรรมแห่งครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ จงได้หลอมรวมเป็นตบะเดชะเป็นพลวปัจจัยอำนวยพร ให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมในโครงการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนในวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีความมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จดังมโนรสทุกประการเทิน ขอเปิด โครงการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ต้อง ขอบคุณ ผู้ เป็นวิทยากรร่วมบรรยาย วันนี้เป็นตัวแทน ที่มาจาก3ประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนบ้านของพวกเรา ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี ท่านพระครูธรรมธรสิริวัฒน์สิริวัฒโนผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ในฐานะเป็นเจ้าของโครงการ ในฐานะผู้อำนวยการสำนักวิชาการ ท่านได้ นำเสนอโครงการนี้ต่อมหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยก็ได้ เห็นความสำคัญว่า พวกเราต้องตื่นตัว พระเดชพระคุณท่านอธิการบดีท่านใช้คำว่า alert ต้องให้มาก ผมเมื่อเข้ามาเป็นรองอธิการบดีเนี่ยอยากจะให้ พระนิสิตให้ฆราวาสนิสิตได้พัฒนา แม้แต่ตัวผมเองต่อไปก็ต้องพัฒนา เกี่ยวกับเรื่องการใช้ภาษา ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่าภาษาที่เป็นภาษากลางสำคัญมาก ท่าน รูปนี้เนี่ยจบจากเดลีใช้ภาษาอังกฤษได้ดีมาก จบด็อกเตอร์นะครับนั่งอยู่ข้างๆผมไม่ใช่ธรรมดา จากสปป.ลาว นี่แสดงให้เห็นว่าพระเราณปัจจุบันนี้เนี่ยต้องพัฒนา ผมอยากจะทำบรรยากาศให้มันเป็นกันเองไม่เป็นพิธีการจนเกินไป ให้มันเป็นลักษณะ informal informality ก็คือ ไม่ให้มันเป็นทางการ ให้พวกเราเนี่ยคุยกันได้ด้วยภาษาที่มันเป็นกันเองกันอย่างเงี้ยคือภาษาที่บอกว่าหัวใจเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าโครงการของพวกเรา ได้จุดประกายแล้ว เราจะทำต่อไปโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยสงฆ์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยผู้บริหารทุกรูป ต่อไปนะครับ บอกไว้แล้วว่า ในการประเมินหรือประกันคุณภาพการศึกษาผู้บริหารต้องใช้ภาษาอังกฤษได้ แล้วต้องใช้ได้อย่างดี นี่คือสิ่งที่เป็นข้อที่ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย แล้วก็จะมองไปถึงคุณสมบัติ ของบุคคลผู้ที่จะมาเป็นผู้บริหารว่าจะต้องใช้ภาษาอังกฤษได้ เพราะเรา จะเปิดมหาวิทยาลัยเรา โดยเฉพาะวิทยาเขตอุบลเนี่ยต้องเปิดแล้ว มหาวิทยาลัยส่วนกลางท่านเปิด80ประเทศ ท่านสุดยอด ท่านอยากจะให้วิทยาเขตนะครับวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยเปิดเหมือนกันโดยเฉพาะพระนิสิตเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเราได้เริ่มต้น ถือว่า เรามาจุดประกาย เราเริ่มแล้วก้าวแล้วเราจะก้าวต่อไป ทำอย่างไรเราจะก้าวต่อไปโดยเฉพาะภาควิชาภาษาอังกฤษต่างๆที่ท่านมีคณะมนุษยศาสตร์ โดยเฉพาะเอกภาษาอังกฤษ เนี่ยสำคัญแล้วจะต้อง สอนให้พระนิสิตแล้วก็ครูก็จะต้องพูดภาษาอังกฤษได้ผู้บริหารก็จะต้องพูดภาษาอังกฤษได้วันนี้นะครับโครงการภาคเช้าก็คงจะยุติ โครงการที่สำคัญนะครับให้เข้าห้องประชุมในเวลา 12:30 น.นะครับ ตอนนี้ช่อง 11 จะมาถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลก ให้พร้อมกันอย่าให้เหมือนภาคเช้านะครับ 12:30 น.ให้เข้ามาพร้อมกันเลย ให้เข้ามาพร้อมกันเพราะเราจะประชาสัมพันธ์วิทยาเขตอุบลราชธานีของพวกเรา ทั่วประเทศและก็ทั่วโลกจะได้เห็นโดยพระเดชพระคุณเจ้าคณะภาค 10ท่านจะมาเป็นประธานเจ้าคณะจังหวัดทุกจังหวัด จะมาร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตอนนี้พระเดชพระคุณพระพรหมสิทธิ์ท่านเดินทางมาถึงตั้งแต่เช้าแล้วนะครับท่านจะมาถึงสถานที่นี้เวลา 13 นาฬิกา 12:30 ผมนัดเลยนะ เพื่อหน้าตาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตอุบลราชธานีเราต้องพร้อมกัน รวมพลังกันครับผมอยากจะให้ภาพของความพร้อมเพรียงกันเนี่ยเกิดขึ้นเพราะท่านอธิการบดีเมื่อวานนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักวิชาการท่านแจ้งในที่ประชุมสภาวิชาการว่าวันนี้เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาจะมีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศและก็ทั่วโลกโดย NBT มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ Thank you very much for all of you to participate and และก็ดีใจนะครับได้พูดภาษาอังกฤษเล็กๆน้อยๆนะเนี่ยเริ่มต้นแล้วผมก็เริ่มต้นแล้วเห็นไหมแค่พูดคำว่า thank you ได้เนี่ยใช้ได้แล้วนะท่านนะ ท่านอย่าไปคิดว่าเป็นคำที่ไม่มีความหมายนะมันเป็นภาษาที่ใช้ทั่วโลกแล้วยิ้มได้พอก็บอก thank you very much for all of you to participate เท่านี้แหละก็มีความสุขแล้วครับขอปิดการสัมมนาขอบคุณทุกท่านนะครับไหว้พระพร้อมกันนะครับ
May I introduce the translator from the Khmer language into Thai language, Mr. Supian Thammavong. Okay.
ท่าน ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้เป็น เวทีที่ ค่อนข้างจะมีความสำคัญ เพราะว่าณขณะนี้ อย่างน้อยที่สุด3ประเทศ ขึ้นมานั่งอยู่ บนเวที เพื่อที่จะได้ เสวนา วิชาการ ทางด้านพระพุทธศาสนา ผมเอง ไม่รู้จะใช้ภาษาอะไร คือสิเว้าภาษาลาวกับยาทานมหาสุวรรณ ท่านสำหรับหลวงพ่อสุมุนีเนี่ย ผมจะพูด ภาษาไทยก็แล้วกันแต่มีคนแปลเป็นภาษากุย หรือหลวงพ่อจากเสียมเรียบ หลวงพ่อจากสวรรณเขต จะทำให้พวกท่านได้เห็นว่า ภาษาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ความสำคัญมันอยู่ที่หัวใจ คือหัวใจของพวกเราเนี่ย มันสำคัญ คือมันเชื่อมถึงกันตลอด หัวใจของคนลาว ก็เชื่อมถึงหัวใจของคนไทย หัวใจของคนกัมพูชา ราชอาณาจักรกัมพูชา ก็เชื่อมถึงหัวใจของคนไทยไทยก็เชื่อม เพราะฉะนั้นเรื่องภาษาไม่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ ขวางกั้น สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เราจะทำงานร่วมกันในการนำหลักธรรม ทางพระพุทธศาสนา เพื่อที่จะไปเผยแผ่ ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคงจะไม่ต้องแนะนำทางท่านวิทยากร ทางด้านซ้ายมือของกระผมเนี้ย จาก พระวิหารคือเจ้าคณะจังหวัดพระวิหารแล้วก็รองเจ้าคณะจังหวัดเสียมเรียบ ทางด้าน ขวามือของกระผมนี้ เจ้าคณะจังหวัดจำปาสักหรือว่าเจ้าคณะแขวงจำปาสักแล้วก็ ตัวแทนของท่านเจ้าคณะแขวง สวรรณเขต อีกรูปทั้งสุดท้ายนั้นไม่ต้องแนะนำ เพราะเป็นเจ้าของโครงการจับขึ้นมาเป็นตัวประกันโดยเฉพาะ ให้ได้รู้ว่าโครงการที่เราจะทำต่อไปเนี่ย เราจะทำอะไรต่อไป ไม่ใช่เฉพาะว่า จะหยุดอยู่เพียงเท่านี้ แต่เราจะทำต่อไป ก้าวนี้ถือว่าเป็นก้าวที่สอง เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่า จากก้าวแรกที่วัดมณีวนารามหรือว่าวัดป่าน้อย เราพูดกันเกี่ยวกับเรื่องว่า เราจะช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเรา ในยุคที่โลกมันเป็นอย่างนี้เพื่อทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขได้อย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้ จึงเปิดเวทีการเสวนาโดยไม่ต้องแนะนำวิทยากรมากเพราะเวลากระชั้นมาก ปีที่แล้วผมถูกต่อว่าจากเจ้าคณะจังหวัดพระวิหารว่า ให้เวลาผมน้อยไปผมอุตส่าห์เดินทางมาจากพระวิหารกว่าจะข้ามมาเนี่ยหลายชั่วโมง